รู้จักกลุ่มควอดพันธมิตรจตุภาคีจับมือสกัดอิทธิพลจีน
Uh, the United States' commitment to ASEAN remains strong. Well, uh,
รัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐเตรียมยกระดับ
good morning,
ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
here in, uh,
ให้ครอบคลุมมากขึ้น
New York.
สิบหก ปีบทบาทอังเกลาแมร์เคิลผู้นำหญิงแห่งเยอรมนี อียิปต์เตรียมพร้อมสร้างสมาร์ทซิตี้เมืองหลวงแห่งใหม่แทนกรุงไคโรสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ Thai PBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ กำลังจะมีการประชุมนัดสำคัญเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับกลุ่มประเทศพันธมิตรนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ประเมินว่าเป็นความร่วมมือที่เป็นของจริงเพื่อที่จะปักหลักความเป็นสหรัฐและบทบาทในภูมิภาคก็คือการประชุมจตุภาคีนะคะ ซึ่งก็มีสหรัฐอินเดียญี่ปุ่นและออสเตรเลียเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ยิ่งได้รับการจับตามองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐก็เพิ่งจะบรรลุข้อตกลงออคัสไปกับออสเตรเลียและอังกฤษด้วย และช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ ทำไมเราต้อง